Maintain a speed of sixty-five or greater for four seconds in a vehicle เราจะต้องทำการเร่งรถให้ได้ความเร็ว หกสิบห้า ขึ้นไป โดยที่จะต้องทำเป็นเวลา สี่ วินาที เราจะไปทำกันที่บ้านจอห์นวิกนะคะ เพราะว่าที่นั่นมันมีซุปเปอร์คาร์อยู่หนึ่งคัน พอมาดูที่โรงรถเราก็จะเห็นว่ามันมีรถซุปเปอร์คาร์ที่เป็นลายขาวแดงนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งขึ้นนะคะ เข้าไปเก็บถังน้ำมันแล้วก็มันจะมียางด้วย ให้เพื่อนๆทำการแต่งล้อให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ พอแต่งล้อเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ทำการเติมน้ำมันให้มันเต็มถังค่ะ เพราะว่าการที่เราจะเร่ง speed ด้วยรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยมันใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นก็จะต้องเติมไว้ให้เต็ม เติมเต็มถังแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ขึ้นรถได้เลย แล้วก็ขับออกไปหน้าบ้านนะคะ จะแงนๆๆฟังเสียงเบิ้ลก่อนก็ได้นะคะ พอมาถึงตรงนี้แล้วก็กด Shift ได้เลยนะคะ กด Shift จะเป็นการ boost ความเร็วค่ะ ขั้นตอนการ boost ความเร็วเนี่ยมันจะเปลืองน้ำมันมากๆ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าเกจน้ำมันเนี่ยมันเผาลงไปเรื่อยๆเลย ก็จะต้องทำความเร็วให้ได้เกิน หกสิบห้า ขึ้นไป แล้วก็ความเร็วจะต้องไม่ตกเป็นเวลา สี่ วินาทีนะคะ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะผ่าน quest แบบ Easy แล้วค่ะ Support ใช้ได้ง่ายๆ โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นกดที่ขวาล่างตรง Support a Creator กดแล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทรายนะคะ จากนั้นกด Accept พอกด Accept แล้วมันก็จะบอกว่ากำลัง Support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนซื้อสินค้าในร้านค้าเนี่ยมันก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย Support ใคร สามารถใช้ได้ทั้งการซื้อ skin Pickaxe Emote Glider skin ปืน แพ็คต่างๆ หรือแม้กระทั่งการเปิดลามาใน Save the World และถ้าเกิดว่าใครอยากจะ donate ผ่านช่องทาง True Money ก็สามารถ donate ผ่านเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอได้เลยนะคะ